ห้าปีไอคอนสยามเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจนะ รู้สึกดีใจเพราะจริงๆแล้วไอคอนเนี่ยพีพีเขามาบ่อย
อ่า
เขามาบ่อยมากเขาเป็นแบบ
รู้ได้ไง
เออเป็นไง
ลูกค้ารายใหญ่ของไอคอนสยาม ผมก็ได้มาบ้างแล้วก็ค่อนข้างประทับใจทุกครั้งที่ได้มาครับ จริงๆก็ตกใจเหมือนกันนะห้าปีแล้วกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่หกอะไรเงี้ยเลยรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่มาไอคอนสยามยังรู้สึกว่า
ครับผม
เราได้รับความรู้สึกที่ดีและ fresh ทุกครั้งที่ได้มาที่นี่
ก็เล่นใหญ่มากๆครับ งานเปิดไปทุกคนก็คงเห็นกันแล้วว่าโอ้เล่นใหญ่จริงๆ แล้วก็แบบ
ยังไงใหญ่ยังไงอะ
ใหญ่มาก
ใหญ่ยังไง
ดูชุดก็รู้
ฮะ
ดูชุดก็รู้
ชุดง่ายๆอีกแล้วเนี่ย
สบายสบาย
สบายๆครับผม ก็ดีใจครับที่ไอคอนสยามเดินทางมาถึง ห้า ปีแล้วครับผม ก็ขอให้ห้างไอคอนสยามเนี่ยแบบปังๆแบบนี้ตลอดไป
มันเป็นแลนด์มาร์คสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยในการที่จะมาถึงที่นี่ให้ได้
ใช่ครับผม ก็จริง ๆ แบบนอกจากแบบเหมือนจริง ๆ มันเดินทางง่ายด้วยครับผมไม่ว่าจะแบบทางน้ำหรือว่าจริง ๆ แบบทางแบบมีรถไฟฟ้าอะไรอย่างงี้มาด้วยครับ
อ่ะฝากหน่อยฮะห้าปีสำหรับไอคอนสยาม
ครับก็ฝากไอคอนสยามไว้กับทุกคนด้วยนะครับผมก็ครบรอบห้าปีแล้วยังไงผมว่าปีที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบไอคอนสยามก็จะยังคงเป็นแลนด์มาร์คที่ยิ่งใหญ่ของกรุงเทพหรือประเทศไทยนะครับผมแล้วทุกคนก็อย่าลืมมาแวะเยี่ยมเยียนทุกๆการเปลี่ยนแปลงของไอคอนสยามและการพัฒนาของไอคอนสยามด้วยครับ
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับไอคอนสยามนะครับผมก็จริงๆอยากให้ทุกคนมาจริงๆเพราะว่าโซนต่างๆในห้างของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยแล้วก็อยากให้ทุกคนมา explore มาดูกันว่าจริงๆแล้วในไอคอนสยามเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจและน่าประทับใจมากขนาดไหนครับ
อ่ะโอเคบิวกิ้น Tempo คอนเสิร์ตยังไงบ้างลูก
ครับผม
success มาก
ก็ดีใจดีใจที่ผ่านมันมาได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเป็นเป็นความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยที่จริงๆแล้วผมก็มีโอกาสได้ได้ลงไปทำอะไรหลายๆอย่างลงไปพัฒนาตัวเองหลายๆอย่าง
ลงไปทำยังไงลงไปทำยังไง
ลงไปแล้วก็
อ่า
เลยทั้งแบบเรื่องของการ perform การร้องการอะไรเงี้ย
perform ยังไงอ่า
อะไรแล้วก็รู้สึกแบบรู้สึกว่าเราได้เราได้เก่งขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยเงี้ยเราก็ได้ได้ได้ท้าทายตัวเองขึ้นไปเยอะเหมือนกันครับเราก็ดีใจที่ที่ผ่านมันมาได้จริงๆอะไรเงี้ยเพราะมีหลายอย่างที่เราก็ไม่คิดว่าเราจะทำมันได้
หลายโชว์นี่คือเซอร์ไพรส์มากสำหรับคนดู
ครับ
อย่างเงี้ยแต่ละโชว์เป็นไงครับบิวกิ้น
ก็ผมว่าเราพอมันเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกเราก็พยายามจะทำอะไรให้มันให้มันพิเศษสมกับสมกับการเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกแหละเราอยากให้ทุกคนมาแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเหมือนที่ผ่านมาที่ทุกคนอาจจะเคยเห็นหรือความรู้สึกที่มันดีเท่าเดิมอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันต้องดีกว่าเดิมพิเศษกว่าเดิมอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายแล้วเราก็ดีใจที่สุดท้ายแล้วคนชื่นชอบหรือว่าคนแบบมาถึงแล้วคนได้รับความรู้สึกที่ดีกว่าที่เคยเป็นกลับบ้านไป
เอ๊ะรับเชิญก็คน
ไม่งั้นพี่ถามเรื่องซีนซีนวิวที่เปิดตัวเราสองคน
ซีนเวล
เรารู้สึกไงบ้างที่
ซีนซีนวิวเหรอฮะ
ที่อยู่วิว
อะไรคือซินวิวอ่ะ
ซีนวิวมันสู
อ๋อมันเปิดตัวแบบสูง
ง
แล้วไป
ถ้าพี่พีคิดเหมือนพี่แสดงว่าใช่
อ่า
เรารู้สึกไงบ้างมันต้องเปิดตัวตรงนั้นแล้วมันต้องเดินมาตรงกลางก่อนที่มันจะลงมาเรา
เราสะพานจะจะนี่
ก็มันก็มีสั่นๆบ้างอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่ามันสูงค่อนข้างสูงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ได้แบบซ้อมกันมาแล้วเนาะสำหรับซีนนั้น
ซ้อมตอนไหนซ้อมตอนไหน
เอ้า
ซ้อมตอนไหน
ซ้อมหลายตอนมากพี่ขอฟ้องเลย
อ่า
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
คอนเสิร์ตนี้นะหนูซ้อมยิ่งกว่าคอนเสิร์ตหนูอีกนะ เหนื่อยก็เหนื่อยร้องเพลงก็เยอะ ค่าตัวก็ไม่ได้นะ
แล้วเขาจ่ายเป็นไรลูก
เขาจ่ายไปอะไร อ้าว
อ่า
อะไร
หรือว่าก้อนก้อนนั้นคือ
อะไรนะ
ค่าตัวเหรอลูก อ่าอ่า
delay delay ข้างหลัง delay
หรือว่าหรือ
เพิ่งรู้เพิ่งรู้
หรือว่าเขาให้ตั้งแต่วันแรกไปแล้ววันแรกที่เขาหอมแก้มเรา
อ่า
เยี่ยมอะไร
ฟรีก็ได้
เพราะถ้าวันเพราะถ้าวันนั้นพี่พีไม่ยอมก็คือจะได้ค่าตัวแต่พอเราปล่อยให้ปล่อยจงปล่อยใจให้เขาหอมปุ๊บอะจบ
พี่ไปดูภาพได้เลยหนูไม่ได้สมยอม
เราโดนลักเราโดนลักขโมยนะพี่พี่เนาะ
ใช่มาขโมยแบบจูบแรกของหนูอย่างเงี้ย
อ่ะไม่อย่างนั้นวันนี้เราจบคืนพี่
เออ
อะไรเนี่ย
ไปกันใหญ่ละ
จังจังหวะนั้นคือยังไงครับพี่เหวอไหมฮะหรือยังไงจังหวะนั้นคือยังไงฮะ
อะไรครับ ก็ก็ก็ตกใจนิดนึงครับผมแต่ก็เล่นๆกันนี่แหละครับผม
เออตกใจนิดนึง เธอไม่ตกใจโถ แหม
หลายหลายคนติดแท็กว่าเป็นแฮชแท็กพีชนะอีกแล้วจ้ะ
ไอ้นะครับ
เออเขาบอกว่าโครงการพีชนะอีกแล้ว
ยังไงพีก็ชนะตลอดไปจ้ะ
เพราะพี่ไม่ได้เกิดมาเพื่อแพ้
วันนี้อยากชนะอีกสักทีไหมจ๊ะ
เออ
ถ้าถ้าทำวันนี้ชนะน็อกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่หนุ่มหอมแก้มทีหนึ่ง
วันนี้วันนี้ชนะไม่ได้เพราะว่าต้องให้ไอคอนสยามเขา
อย่างส่วนวันแรกหอมไปแล้ววันที่สองก็มีเสียงน้ำตา
แบบ อ่าเอาถึงน้ำตาจากวันแรกแหละ
เป็นยังไงบ้างกับซีนนี้
ทำไมร้องไห้อ่ะ
อ่า
อ้าว
คือวันที่สองร้องไห้หนักกว่าวันแรกนะพี่ว่า
ก็พีพีแหละบิวอะ
อืมอ่า
พีพีเขาเขารู้อยู่แล้วว่าหมายถึงว่าทำยังไงจะร้องไห้เขาก็ตั้งใจจี้ให้ผมร้องไห้
ใครจะไปรู้
เธอแหละรู้
คิดคิดหลายวันทั้งสองวันที่ร้องไห้ทั้งสองวันเลย
จริงๆแล้วตั้งแต่วันรันทูเลยครับ
เอาจริงเหรอ
มันโดนทุกทุกวันเลยครับผมว่าหมายถึงว่าพอ
อ่า
เนี่ยเราเล่นๆกันอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่านานๆเราจะแบบ คือผมว่าด้วยการที่เราอยู่ด้วยกันทุกวันเราคุยกันตลอดอะไรเงี้ยเราก็ไม่ไม่ค่อยได้พูด อะไรที่มันแบบเปิดอกคุยอะไรจริงจังๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็จะรู้ว่าทุกครั้งที่เราคุยกันใน ในในบริบทหรือว่าในในเนื้อหาแบบนั้นมันก็จะไปไปทัชความรู้สึกเรา
อ่า พี่เป็นไงฮะตอนนั้นตอนที่เห็นน้ำตาเขาตอนเห็นน้ำตาเขาเป็นไงฮะอยาก
อะไรนะครับ
นี่ร้องก่อนทุกทีอ่ะพี่อ่ะ
เข้าไปซับไหม เอาจริงเหรอพี่ร้องก่อนเหรอ
พี่ร้องก่อนทุกวันนะ
ร้องตั้งแต่ห้องซ้อมแล้ว ครับผมก็จริงๆดีใจกับเขาแล้วครับผมไม่ค่อยมีโอกาสได้พูดแบบว่าแสดงความยินดีอะไรกันมากอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็อยู่ด้วยกันทุกวันอยู่แล้วหมายความว่าเราทำงานด้วยกันบ่อยๆอะไรเงี้ยครับผมก็พอได้มีโอกาสได้พูดความในใจอะไรเงี้ยดีใจกับเขาจริงๆที่แบบเหมือน
อ่ะไหนพูดซิไหนพูดซิ
อ่าอ่า
ไม่พูดหรอกเดี๋ยวร้องไห้ตรงเนี้ยหรอก
อ่า
ใครร้องก่อนแพ้
เออ
ก็ดีใจกับเขาครับผมเหมือนคอนเสิร์ตครั้งแรกของเขาเขาตั้งใจมากๆเราเห็นเขามาตั้งแต่แบบ โอ้เจ็ดแปดปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เขาแบบขึ้นเวทีโรงเรียนจนวันนี้เขามีคอนเสิร์ตเดี่ยวตัวเองเราก็รู้สึกว่าเออแบบเหมือนเขาก็ประสบความสำเร็จมากๆจริงๆแล้วเราก็ภูมิใจในตัวเขามากๆครับ
อย่างพอคอนเสิร์ตมันประสบความสำเร็จหลายคนรู้สึกว่าอยากเห็นเราคู่กัน
เออคอนเสิร์ต
เป็นคอนเสิร์ตคู่กันมันจะมีไหมในปีหน้า
บิวกิ้นไม่อยากทำหรอพี่
ไม่แต่ดูหน้าบิวกิ้นคือมีพิรุธแล้วนะเลิกลากนะเลิกดูหน้าด้วย
อะไรนะ พี่ถามว่าอะไรนะ
ถามว่าคอนเสิร์ตปีหน้าจะมีคู่ไหม
มีโอกาสคอนเสิร์ตคู่กันไหม
บิวกิ้นเก็บความลับไม่อยู่
พี่พีพี่พีพี่พีตอบดีกว่าพี่พีตอบดีกว่าพี่เพราะเพราะว่าพีพียังไงผมก็ตามพีพีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นให้พีพีเป็นคนตอบดีกว่า
คอนเสิร์ตคู่ใช่ไหมครับผม่
ใช
อ่า
มันเป็นเรื่องของอนาคต
อ่า
แต่พี่ก็ไม่สามารถตอบได้
เออ
เพราะว่าตอนนี้พี่ปวดหัว
ปวดหัว
อะไรอีกแล้ว
เออปวดหัวละ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
ปวดหัวพี่มันแบบสามสี่ทุ่มมาเนี่ยมันแบบ
เออปวดหัว
ใช่มันเป็นเวลานอนแล้ว
อ่ะแล้วบิวกิ้นว่ายังไงคอนเสิร์ตปีหน้า
ก็ตามตามตามพีพีครับผม
ปวดหัว
คือถ้าถ้าถ้าเขาอยากโอ้อะไรนะ
ปวดหัว
ถ้าเขาอยากทำผมก็ยินดีอยู่แล้วผม
เออ
happy จะทำอยู่แล้วแล้วก็อยู่ที่อยู่ที่เขาอยู่ที่เขาอยู่ที่เขา
เออ คิดโชว์ไปแล้วยังจ๊ะ
ฮะ
คิดโชว์ยังเอ่ย
เดี๋ยวสิเพิ่งชงสิ
อ่า
รอพีพีรอพีพีครับ
แปดสิบเพลง
ว้ายกี่วันหนู
แต่แต่ถ้าแต่ถ้าคอนเสิร์ตคู่ต้อง
เพราะหลายเพราะหลายคนว่าถ้ามันมีจริงขึ้นมามันจะติดปัญหาเรื่องคิว
เออ
ตรงนี้เราจะต้องแบบว่าเว้นบางบางแบงค์ไว้ก่อนมาช่วง
เออ
แล้ววงเล็บเป็นคิวของพีพีด้วยนะเพราะคิวผม
กลาง
โอ
มันง่าย
โอ้โห
้
พี่พี่เหมือนอยากพูดพี่เห็นหน้า
เออ
อะไรนะ
อ่ะพี่อยากจะชี้แจงอะไรตรงนี้
ไม่ชี้แจงดีกว่าเพราะว่าแบบเขาก็ตั้งใจทำงานไงอ่าเป็นชื่นชมแล้วกันชื่นชม
อ่า
เออ
แต่แต่ถ้าคอนเสิร์ตคู่ต้องรัชมังแล้วนะ
โอ้โห
โอ้โห
จะมีคนดูหรือเปล่าฮะ
เออ
แต่เราไหวมาถ้าเป็นราชมังเราต้องเดินรอบอ่ะ
เออเด้อเออ
อ๋อ
ราชวังราชมังไหว
ราชวัง
ราชมัง
ราชวัง
ราชมังราช
ราชมัง
ถ้าเป็นราชมังเราจะเดินไหวไหม
มังไหวไหม
อะไรนะฮะ
ถ้าเป็นราชมังอ่ะ
ที่ไหนก็เดินไหวครับผมอ่า
ระดับนี้บิวกิ้นเขาไม่เดินแล้วพี่เขาต้องลอย
โอ้โหลอยเพราะอะไรเพราะผมมีสลิงตั้งใจทำโชว์ไง
อ่า
เออ
แต่ที่เส้นลิงคือเยอะ
นี่ได้สาระกันบ้างไหมฮะเนี่ยตั้งแต่คุยกันมา
อ่ะอ่ะพีพีนิดนึงที่คุณแม่
อ่ะพี่พี่สาย
ที่เมื่อวานที่รู้สึกว่าหลายคนก็ยินดีกับเราที่แบบ
คุณแม่
ครับผม
คุณนายได้กลับ
มาแล้ว
กลับบ้านแล้วครับผมก็คุณแม่ได้กลับบ้านแล้วครับก็เพิ่งกลับมาวันแรกเป็นเมื่อวานเลย
ณตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คุณจริงๆคุณแม่ก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับผมก็มีพยาบาลมาดูแลอยู่ที่บ้านด้วยครับแล้วก็อาการต่างๆอะไรเงี้ยก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็จะมีการ check up คุณแม่ทุกๆแบบสองอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์อะไรเงี้ยก็ไปตามที่คุณหมอสั่งครับผมแต่ว่าคุณแม่ก็จะมีอาการแบบว่าลืมเรื่องราวแบบบางอย่างไปแบบนิดนึงครับแต่ก็ยังก็ยังด่าหนูได้อยู่
แต่ก็ค่อยๆรื้อฟื้นความจำจำกลับมาใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมก็ตามอาการแหละครับหมายความว่าถ้าร่างกายเขาดีขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะค่อยๆกลับมา
ก็คือช่วงนี้เวลาที่จะต้องพักฟื้นพักผ่อน
ใช่ครับก็ช่วงนี้เขาก็ไม่เล่นโทรศัพท์เลยอะไรเงี้ยเหมือนเขาลืมวิธีเล่นแบบ Facebook อะไรอะไรพวกนี้ไปด้วยแหละโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยครับผม
จริงๆตรงนี้อาการนี้คุณหมออธิบายไหมครับว่ามันเกิดจากอะไร
ก็จริงๆพี่ว่ามันจะเกิดจากการอักเสบของสมองเนี่ยแหละครับผมแล้วก็ตัวโรคที่เขาเป็นด้วยคือตัว
ค่ะ
autoimmune ครับก็คือแบบภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองครับผมมันก็เลยทำให้แบบมันมีเอฟเฟกต์กับเรื่อง memory บางอย่างของเขาไปด้วยครับ
เหมือนก่อนหน้านี้หนูก็เครียดตอนนี้โล่งใจแบบ
พอ
สบายใจ
เออสบายใจ
โล่งครับโล่งตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ที่คุณแม่เริ่มตื่นที่ ไอ ซี ยู อะไรเงี้ยก็เริ่มรู้สึกสบายใจขึ้นแล้วครับผมเพราะว่าเหมือนเราทุกคนก็แบบพยายามเฝ้ารอกันอยู่ว่าแบบเอ้ยเขาจะดีขึ้นไหมแล้วแบบเหมือนการรักษาอย่างเงี้ยมันมัน
ค่ะ อือหือ
active จริง ๆ หรือเปล่าอะไรเงี้ยพอเขาตื่นขึ้นมาแล้วเขาแบบโอเคจำแบบจำจำชื่อเราได้จำแบบคนในครอบครัวได้จำเพื่อนๆได้อะไรเงี้ยก็เออดีใจมากๆครับ
จำบิวกินได้ไหมครับ
จำได้เขาเรียกชื่อคนแรกเลย
อา
ว้า จะบิวกินให้กำลังใจตลอดเวลาเลยเหมือนกันนะ
ก็ ก็ผมว่ามันคือให้กำลังใจทั้ง อ่า คุณแม่เขา แล้วก็ตัวพีพี แล้วก็คุณ คุณปะป๊าพีพี แล้วก็พี่สาวพีพี อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าจริงๆแล้วเป็น ไม่ เป็นการให้กำลังใจทั้งครอบครัวมากกว่าอะไรเงี้ย เพราะเวลา เวลามีปัญหาอะไร หมายถึงว่าเรา เราก็ช่วยกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ผมก็หมายถึงว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราช่วยอะไรกันได้ทั้งทางใจหรือเราทำอะไร ผมก็เต็มที่อยู่แล้ว แล้วหมายถึงว่ากลับกันผมว่าถ้า ถ้าวันหนึ่งผมมีปัญหาพีพีเขาก็พร้อมจะช่วยผมเต็มที่
ค่ะ
พี่พีพอคุณแม่กลับมาคุณแม่บ่นอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
คุณแม่บ่นอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคุณแม่เหรอครับเหมือนพฤติกรรมเขาเปลี่ยนนิดนึงแบบจากคนแบบเคยเคยกินเผ็ดอะไรเงี้ยเขาจะแบบเออไม่อยากกินเผ็ดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงนี้ยังกินอะไรไม่ค่อยได้ด้วยครับผมเพราะว่าเหมือนเขาเคยใส่เครื่องช่วยหายเครื่องช่วยหายใจมามันเลยแบบยังมีแผลอยู่แบบในในช่วงคอช่วงปากอะไรอย่างเงี้ยเขาอยู่เขาก็ยังกลืนอะไรได้ยากครับแล้วก็ต้องทำกายภาพต่อไปเรื่อยๆ
อ่าอ่าอ่า ค่ะ แล้วคุณหมอเขาสั่งห้ามหรือต้องดูแลใกล้ชิดอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็อาจจะเป็นห้ามพวกพอมันเป็นโรคที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันอะไรเงี้ยก็อาจจะห้ามเรื่องการแบบออกไปแบบตะลอนตะลอนใช้ชีวิตข้างนอกอะไรเงี้ยเยอะอะไรเงี้ยครับผมเพราะเขากลัวว่าเสี่ยงว่าจะติดเชื้ออะไรเงี้ยเพราะมันมีโอกาสติดเชื้อง่ายกว่าคนทั่วไปครับ
โอเคนะโอเคคร
โอเคขอบัคุณ
บ
ขอบคุณ
ค่
ขอบคุณ
ครับขอบคุณค
ะ
นะคะ
รับ